อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา
อภิวาทนาสี
ลิสเนจังวุธาป
ริสนิจัง ทา ปจาย
จายโน
โน จัตตารโอธรรมา
จัตตารโอธัมมา
วา
ทันติอายุวันโนสุขัง
ติอายุวันโน สุขัง พ
พลั
ลัง
ง
เริ่มไม่รีบ
ไม่ ไม่ ทำไมอ่ะ
นะ
อะไรลื่น
เปล่ากระเบื้องจะลื่นนะครับ
เปล่า มาปุ๊บก็จะลื่น
มัน
ค่ะนำบุญมาฝากเช้าวันพุธนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นมาเช้านี้หน้าตาสดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทินสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้คือจะต้องมีการวางแผนก่อนที่จะจะทำอะไรนะคะ บางคนไม่ไม่เคยวางแผนเลยเช้าขึ้นมาก็ทำไปตามความคิดนึกคิดเสร็จแล้วก็ไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะตั้งเป้าหมายหรือจะไปทางไหนเดินทางไหนหรือจะทำอะไรสักอย่าง จะต้องมีการวางแผนก่อนนะ จะต้องวิเคราะห์ สวอตนะฮะปัญหาอุปสรรคโอกาสแล้วก็วางแผน จากวางแผนก็ลงมือทำจากลงมือทำก็เช็คเอามาเช็คดูว่าเราทำไปนั้นนะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงแล้วก็ต้องต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนนี่สำคัญที่สุด ในการที่เราจะทำงาน เช่นเราจะไปพบลูกค้า เราก็ริดรายชื่อลูกค้าว่าเส้นทางสายนี้มีใครบ้างนะคะแล้วก็เดินตามทางนั้น ไม่ใช่ว่าบางคนอยู่คนละฝั่งเลย อยู่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ เสร็จแล้วก็เดินกันไปไปพบลูกค้าโดยที่ไม่ได้วางแผน ก็ทำให้เราเสียเวลาอ้อมไปอ้อมมา เสียทั้งเวลาเสียพลังงาน แล้วก็เสียพลังเงิน แต่ถ้าเรามานั่งวางแผนว่าวันนี้ไปทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้ท่านก็จะได้ รับผลสำเร็จได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ไม่เสียเวลานี่คือการวางแผน ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งสิ้นควรจะวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ เราก็พอวางแผนเสร็จเราก็ทบทวนแผนทบทวนแผนแล้วก็ลงมือทำตามแผนงาน วันนี้ก็ให้ข้อคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการวางแผนก่อน มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเขาไม่เคยวางแผนเลย พอมาอยู่กับอาจารย์นันอาจารย์นันบอกว่าต้องวางแผนก่อนนะ เราจะทำสำเร็จเราก็จะไม่เสียเวลาเราก็จะไปพบกับผู้มุ่งหวังได้ นะคะโดยรวดเร็วเพราะในการวางแผน เราต้องมีการวางแผนแล้วก็มีการทบทวนมีการ พูดซ้อมพูดเราก็ซ้อมว่าเวลาเราพูดอย่างนี้ลูกค้าจะตอบอย่างไร แล้วถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือมี ข้อโต้แย้งเราจะตอบอย่างไร นี่คือวิธีการวางแผนและวิธีรับมือหรือเป็นกลยุทธ์ในการรับมือกับลูกค้า พอบอกเขาเขาบอกอ๋อหนูอะขาดประสบการณ์การวางแผน พอ เธอเริ่มวางแผนและลงมือทำก็ ไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ แต่ตอนก่อนหน้านี้ไม่เคยวางแผน รู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมด แล้วก็หยิบอันนั้นมานิดหยิบอันนี้มาหน่อยนี่คือสเปะสปะ เพราะฉะนั้นการวางแผนทุกคน ในการทำงานต้องมีการวางแผนที่ดีนะการวางแผนเนี่ยเราก็มีสมุดมาเล่มหนึ่ง แล้วก็เขียนนะฮะเป็นระยะเวลาแล้วก็ช่วงไหนทำอย่างไรเวลาไหนทำอย่างไรอันนี้เขาเรียกว่าการวางแผนในการที่จะทำงานก็เป็นสมุด planner นี่แหละพอมีสมุด planner แล้วเราก็ลงมือทำตามที่ planner ที่วางไว้แล้วท่านก็จะมีทิศทางในการทำงานบางคนไม่เคยทำเลยตื่นเช้ามาก็นั่งคิดอ่ะฉันจะทำอย่างนี้นี่เสร็จแล้วสิ้นวันก็ไม่เกิดประโยชน์หรือไม่ได้เกิดผลงานชิ้นงานใดๆเลยเพราะขาดการวางแผนการวางแผนนั้นให้ท่านทำ planner ไว้แล้วก็เขียนไว้เขียนไว้แล้วก็จดบันทึกแล้วท่านก็จะย้อนกลับมาดูได้ว่าอ๋ออันนี้ได้ทำสำเร็จแล้วอันนี้ทำไม่ทันอันนี้ทำยังไงแล้วก็จะได้ปรับแก้ไขแล้วไปต่อสำหรับวันนี้อาจารย์นันมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ